กองทัพไทยได้สร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในภูมิภาคจากการเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันและถือว่าเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่หลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิด ข่าวนี้ไม่ได้เป็นเพียงการรายงานทั่วไป แต่สะท้อนถึงสัญญาณที่บอกว่าในช่วงเวลานี้ความมั่นคงของประเทศไทยและความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านกำลังอยู่ในจุดที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง การเคลื่อนไหวดังกล่าวถูกเปิดเผยโดยแหล่งข่าวหลายแห่งทั้งภายในประเทศและต่างประเทศที่ระบุว่ามีกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์รวมไปถึงการซ้อมรบที่เกิดขึ้นพร้อมกันหลายพื้นที่ ซึ่งทำให้ผู้คนต่างสงสัยว่าเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีเหตุผลอะไร หากมองย้อนกลับไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ประเทศไทยเผชิญกับแรงกดดันทางด้านการเมือง เศรษฐกิจและความมั่นคงปัญหาชายแดนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถาวร ความตึงเครียดจากความขัดแย้งระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงแรงกดดันจากมหาอำนาจโลกที่ต้องการสร้างอิทธิพลในภูมิภาคนี้ ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้กองทัพไทยต้องแสดงบทบาทเชิงรุกมากขึ้น การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้เริ่มต้นจากการส่งกำลังทหารไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญตามแนวชายแดน มีรายงานว่ามีการเคลื่อนย้ายรถถัง ปืนใหญ่และอากาศยานเข้าสู่พื้นที่ฝึกซ้อมในเวลาเดียวกัน ภาพถ่ายดาวเทียมและคลิปจากประชาชนในพื้นที่ต่างถูกแชร์ในโซเชียลมีเดีย ทำให้ข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มีคนจำนวนมากตั้งคำถามว่าการซ้อมรบครั้งนี้เป็นเพียงการฝึกประจำปีตามปกติ หรือเป็นสัญญาณขององค์การเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายมองว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณไปยังทั้งประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจที่กำลังจับตามองภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่กองทัพไทยเลือกช่วงเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะในหลายประเทศรอบข้างก็มีการเคลื่อนไหวของกองทัพเช่นเดียวกัน ทั้งการจัดซื้ออาวุธใหม่การซ้อมรบกับพันธมิตรหรือแม้แต่การเพิ่มกำลังตามแนวชายแดน จึงทำให้สถานการณ์โดยรวมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในอีกมุมหนึ่งการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยยังสะท้อนถึงการเมืองภายในประเทศ เนื่องจากรัฐบาลต้องการแสดงให้ประชาชนเห็นถึงความมั่นคงและความแข็งแกร่งของกองทัพ เพื่อสร้างความมั่นใจในช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจและความไม่มั่นคงทางสังคม การแสดงแสนยานุภาพเช่นนี้จึงไม่เพียงเป็นการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับรัฐบาลและผู้นำทางการเมือง มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้กองทัพไทยได้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ที่เพิ่งจัดซื้อมาไม่นาน ทั้งเครื่องบินรบรุ่นปรับปรุงที่มีสมรรถนะสูงกว่าเดิม ระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย และยานเกราะที่มีเทคโนโลยีล่าสุด การนำอาวุธเหล่านี้มาใช้ในปฏิบัติการซ้อมรบ ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่ากองทัพต้องการทดสอบศักยภาพจริงในสนามก่อนที่จะนำไปใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน การแสดงอาวุธล้ำสมัยต่อสาธารณชนเช่นนี้ ยังเป็นการย้ำเตือนว่ากองทัพไทยยังคงพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ขณะเดียวกันปฏิบัติการครั้งนี้ยังมีมิติด้านการทูตที่สำคัญ เพราะในระหว่างที่กองทัพเคลื่อนไหว มีรายงานว่ามีการเจรจาลับระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยกับประเทศพันธมิตรบางประเทศ ทั้งในเอเชียและตะวันตกซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการจัดซื้ออาวุธ การแลกเปลี่ยนข่าวกรองหรือแม้แต่การร่วมซ้อมรบในอนาคต สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าประเทศไทยกำลังพยายามรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ ขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับประเทศเพื่อนบ้าน ผลกระทบจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงด้านการเมืองและการทหาร แต่ยังส่งผลต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน หลายคนแสดงความกังวลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าการซ้อมรบที่มีการเคลื่อนกำลังขนาดใหญ่ อาจทำให้บรรยากาศในชุมชนเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ชาวบ้านบางส่วนถึงกับเตรียมตัวอพยพหากสถานการณ์บานปลาย แม้รัฐบาลจะออกมาชี้แจงว่าเป็นการฝึกตามแผน แต่ความไม่มั่นใจในหมู่ประชาชนก็ยังคงมีอยู่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการนำเสนอข่าวในสื่อระหว่างประเทศ บางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานในลักษณะว่านี่อาจเป็นสัญญาณของความขัดแย้งที่กำลังจะปะทุขึ้น ขณะที่บางสำนักมองว่าเป็นเพียงการซ้อมรบเชิงป้องกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นมุมมองใดก็ตามความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ การเคลื่อนไหวของกองทัพไทยได้ดึงดูดความสนใจจากทั่วโลก และทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดโฟกัสสำคัญในภูมิภาค เมื่อพิจารณาในภาพรวมแล้วการเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนถึงหลายมิติ ทั้งการป้องกันประเทศ การเมืองภายในการสร้างภาพลักษณ์ต่อประชาชนและการส่งสัญญาณต่อเพื่อนบ้านและมหาอำนาจ ความซับซ้อนของปัจจัยเหล่านี้ทำให้ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่ากองทัพไทยกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางใด แต่สิ่งที่แน่นอนคือทุกการเคลื่อนไหวจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด และอาจส่งผลต่ออนาคตของภูมิภาค ในท้ายที่สุดประชาชนทั่วไปต่างคาดหวังว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะไม่จบลงด้วยความขัดแย้งที่นำไปสู่การสูญเสีย แต่จะเป็นเพียงการแสดงศักยภาพและการเตรียมพร้อมตามหน้าที่ของกองทัพ หากรัฐบาลและกองทัพสามารถสื่อสารกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมา และรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างรอบคอบ ก็อาจทำให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แต่หากเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือการกระทำที่สร้างความเข้าใจผิด อาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่ยากจะแก้ไข ดังนั้นข่าวด่วนครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดา แต่เป็นสัญญาณที่เตือนให้ทั้งคนไทยและประชาคมโลกตระหนักว่า ความมั่นคงและความสงบสุขไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หากแต่ต้องอาศัยการบริหารจัดการอย่างรอบคอบทั้งในเชิงการเมือง การทหารและการทูตการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของกองทัพไทยในวันนี้จึงเป็นเสมือนบทเรียนและบททดสอบที่สำคัญ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดว่าประเทศไทยพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตมากน้อยเพียงใด ในเชิงยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของกองทัพไทยอาจมองได้ว่าเป็นการสร้าง ภาพลวงตาเชิงยุทธวิธี หรือที่นักวิเคราะห์ทางทหารเรียกกันว่า Show of Force คือการแสดงกำลังเพื่อข่มขวัญคู่แข่งหรือป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่เป็นภัยต่อประเทศ การนำกำลังพลจำนวนมากพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์หนักออกมาเคลื่อนย้ายอย่างเปิดเผยต่อสายตาสาธารณะ จึงไม่ต่างจากการส่งสารตรงไปยังผู้ที่อาจคิดจะท้าทายอธิปไตยของไทยว่า ประเทศยังคงมีศักยภาพในการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ มีข้อมูลเชิงลึกบางกระแสที่ระบุว่า ปฏิบัติการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางเศรษฐกิจที่กำลังปะทุในภูมิภาค เนื่องจากการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติและเส้นทางการค้าสำคัญ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับแนวชายแดน หากสถานการณ์บานปลายอาจนำไปสู่การปะทะกันจริง การที่กองทัพไทยเร่งเคลื่อนกำลังเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว จึงเป็นการเตรียมพร้อมล่วงหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาส อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็สร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลเช่นกัน เพราะการใช้กำลังทหารจำนวนมากต้องใช้งบประมาณมหาศาล ซึ่งมาจากภาษีของประชาชนหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการลงทุนทางทหารเช่นนี้มีความจำเป็นจริงหรือไม่ ในขณะที่เศรษฐกิจภายในประเทศยังประสบปัญหา ประชาชนจำนวนมากยังเผชิญกับความยากลำบาก การที่รัฐบาลเลือกทุ่มงบเพื่อการเคลื่อนไหวเชิงทหาร อาจทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการเชื่อมโยงกับการเมืองระดับโลก เพราะในช่วงเวลาเดียวกันนี้มหาอำนาจสองขั้วหลักกำลังแข่งขันกันเพื่อช่วงชิงอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยในฐานะที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์จึงตกเป็นเป้าสายตา หากไทยเลือกข้างใดข้างหนึ่งอาจทำให้สูญเสียสมดุล การที่กองทัพไทยแสดงศักยภาพของตนเองออกมาเช่นนี้ อาจเป็นความพยายามส่งสารว่าประเทศไทยพร้อมที่จะรักษาความเป็นกลางและไม่ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของมหาอำนาจใด ประชาชนทั่วไปจำนวนไม่น้อยรู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นกองทัพแสดงศักยภาพอันเข้มแข็ง เพราะสะท้อนว่าประเทศยังมีพลังในการปกป้องอธิปไตย แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีคนจำนวนมากที่วิตกว่า การเคลื่อนไหวเช่นนี้อาจเป็นการยั่วยุให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น มีคนวิจารณ์ผ่านโซเชียลว่า แทนที่จะสร้างความมั่นใจกลับทำให้รู้สึกว่าความสงบสุขกำลังสั่นคลอน ความเห็นที่แตกต่างกันเช่นนี้สะท้อนถึงบรรยากาศที่ไม่แน่นอนของสังคมไทยในปัจจุบัน สิ่งที่ทุกคนไม่อาจปฏิเสธได้คือ ผลลัพธ์ขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้จะมีผลสะเทือนต่อเศรษฐกิจ การลงทุนและความมั่นใจของนักธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ หากสถานการณ์ถูกมองว่ามีความเสี่ยง นักลงทุนอาจชะลอการลงทุนหรือถอนทุนออก ซึ่งจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาภายในประเทศ ดังนั้นรัฐบาลและกองทัพจึงต้องบริหารจัดการภาพลักษณ์อย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ความตึงเครียดกลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ ในระยะยาวสิ่งที่สำคัญไม่แพ้การเคลื่อนไหวทางทหารคือ การเจรจาและการสร้างกลไกความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน หากทุกฝ่ายสามารถหาทางออกด้วยการพูดคุยและทำข้อตกลงร่วมกัน ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะ กองทัพไทยแม้จะแสดงพลังอำนาจแต่ก็ต้องใช้พลังนั้นในลักษณะที่สมดุล คือพร้อมรบเมื่อจำเป็นแต่ก็พร้อมเจรจาเพื่อสันติภาพ อีกหนึ่งคำถามใหญ่ที่สังคมตั้งขึ้นคือ อนาคตของความมั่นคงไทยจะเดินไปทางไหน หากสถานการณ์ในภูมิภาคยังคงผันผวนเช่นนี้ กองทัพไทยจำเป็นต้องพัฒนาให้เท่าทันกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามไซเบอร์ การก่อการร้ายข้ามชาติ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในวันนี้จึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า กองทัพต้องไม่เพียงแต่พร้อมรบในสมรภูมิ แต่ยังต้องพร้อมรับมือกับวิกฤตในทุกรูปแบบ สุดท้ายนี้สิ่งที่ประชาชนคาดหวังคือการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของกองทัพไทยควรนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สร้างความมั่นใจและความสงบสุข มากกว่าการสร้างความหวาดกลัวหากรัฐบาลและกองทัพสามารถใช้โอกาสนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบและความจริงใจต่อประชาชน ก็อาจทำให้ประเทศไทยก้าวผ่านความท้าทายครั้งนี้ไปได้อย่างมั่นคง